ไปจ้ะ นี่เลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Style Yaow นะคะ วันนี้เรามีหอยนางรมมากินรอบดึกค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดครบรอบ 30 ขวบของแนนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ ส่งหอยนางรมมา happy birthday เมื่อวานถึงหน้าบ้านเลยแนนก็เลยแช่ตู้เย็นไว้เพิ่งนึกออกตอนจะ4 ทุ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องกินยังไงก็ต้องกินถ้าเอาไว้หลายวันเดี๋ยวมันจะไม่สดเนาะอ่ะมาลุยกันเลยนะคะ วันนี้เครื่องเคียงของเราจะมีกระถินนะคะ แล้วก็มี ผักชี เนาะแล้วก็หอมเจียวนะคะ มาลุยกันเลยว่าวันนี้แนนจะเหมาไปทั้งหมดกี่ตัว ก็พริกเผา เราเอามาเป็นกระปุกเลย โอ้โห คำโตๆนะคะคำแรกแนนมอบให้เพื่อนๆเลยนะคะมากินด้วยกันนะคะ มือสั่นยิกๆเลย ดีมาก แนนรู้สึกว่า กินอาหารตอนดึกเนี่ย มันได้อรรถรสสุดๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเราแบบ หิวในขณะที่แบบโอ้ยง่วงก็ง่วงอยากจะนอนแต่แบบ มันต้องกินอะไม่งั้นนอนไม่หลับ พริกเผาของเรา แนนเก็บไว้ในตู้เย็น ไว้1คืนแล้วนะคะทุกคนแต่คือแบบรสชาติหอยยังคงแบบ สดเหมือนเดิมนะคะ ยังสดเหมือนเดิมเลย พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดลงไปเลย ก็ หอมเจียว นี่เลยค่ะมากินด้วยกันนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเราเด็ดมากวันนี้ แนนกลัวไม่พอนะคะเพราะคือเนื่องจากว่าทางร้านเขาก็ มีแถมมาให้นะคะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันหลาย หอยหลายตัวหอยเยอะจริงๆแนนก็เลยแบบ มีตำเพิ่ม มา ตัวนี้ เราจะลองกินแบบ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ช้อนออกก่อน นี่เลย โอ้โห ไปจ้ะ นี่เลยพริกเผา ใส่เข้าไปเยอะๆ คำโตๆจ้ะ มาลุย2ตัวสุดท้ายกันให้หมดนะคะ เราจะไม่มีการเก็บหลงเหลือในตู้เย็นโดยเด็ดขาด คืนนี้แนนนอนหลับฝันดีแน่นอน โอ้โหแนนอยากจะ ให้ เพื่อนๆมากินกับแนนจริงๆเลยคำนี้ <coughs> เตรียมกระถินไว้ กระถินเขาสดมากนะเนี่ย คือโดยปกติคลิปอื่นแนนจะมีกระถินที่แบบไปเก็บเพิ่มจากแถวแถวคอนโดนะคะ รอบนี้คือเขาให้กระถินมาเยอะมากนะคะ แนนไม่รู้ว่าร้านไหน <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนสั่งจากร้านไหนนะคะ แล้วก็ยอดคืออวบแล้วก็อ่อนมากๆนะคะอ่ะมาค่ะคำนี้ ตัวสุดท้ายกัน โอ้โห บ้าไปแล้วหอมเจียว แนนขอเคลียร์ออกหน่อย มันร่วง มันลวง ภาษาลาวเอิ้นว่าลวง โอเค โอ้ย เลอะเทอะมากวันนี้ อ่ะ มานะคะ คำนี้คำสุดท้ายนะคะ อื้อหือ เรียบร้อยนะคะ สำหรับหอยนางรมของเรานะคะ มีแต่ตัวโตๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แนนต้องขอบคุณเพื่อนๆ จริงๆ นะคะ ที่มีส่งของขวัญมา Happy Birthday แนนนะคะ แนนอาจจะไม่ได้ระบุบุคคลนะคะ ว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ แต่ขอบันทึกคลิปนี้ไว้นะคะ เป็นคลิปที่น่าประทับใจสุดๆ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ แนนต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มากดติดตามนะคะ ผ่านมาดูคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แนนก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดึกแล้วแนนขอตัวนะคะ ไปแปรงฟันเตรียมตัวเข้านอนก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ